MP Variety สวัสดีค่ะ รอบนี้แอดมินมีซีรีส์จีนเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำ เรื่อง Mr.Swimmer หรือศึกวัดใจนายฉลาม เรื่องราวของไปหยงเจ๋อ นักกีฬาว่ายน้ำผู้มีพรสวรรค์กับซ่งฉาฉา คุณหนูตระกูลเศรษฐีล้มละลาย ที่บังเอิญมาเจอและชอบกันในที่สุด แต่หารู้ไม่ว่าหลานเทียนเพื่อนสนิทของไปหยงเจ๋อเป็นคู่หมั้นของซ่งฉาฉา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อนรักที่ต้องมาชอบผู้หญิงคนเดียวกัน แล้วมิตรภาพของทั้งคู่จะเป็นยังไง เข้าไปฟังเนื้อเรื่องกันเลยค่ะณ ลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการแข่งขันว่ายน้ำฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย มีตัวเต็ง 3 คนจากออสเตรเลีย อเมริกา และจีน ไปหยงเจ๋อ พระเอกของเรื่อง นำแสดงโดยนักแสดงชาวไทยขวัญใจแม่ยกจีน ไมค์พิรัตน์มีสถิติที่สูสีกันจนน่าลุ้นในรอบสุดท้าย โฆษกบรรยายว่าเขาทำสถิติที่น่าสนใจในสโมสรเจสตาอเมริกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลันเทียนเฝ้าดูการแข่งขันนี้ทางทีวี เมื่อปล่อยตัวอเมริกานำในช่วงแรกและหมุนตัวกลับก่อน ตามด้วยนักว่ายน้ำจากออสเตรเลีย และพระเอกมาเป็นที่ 3 แต่เข้าช่วงสุดท้าย พระเอกว่ายเข้าเส้นชัย พร้อมๆกับนักว่ายน้ำจากอเมริกาและออสเตรเลีย เมื่อบอร์ดแสดงเวลา พระเอกเฉือนชนะคริสนักว่ายน้ำจากอเมริกาไปแค่เสี้ยววินาที ได้แชมป์รายการนี้ไป ดาราสาวลี่เป่าแอบมาเชียร์พระเอก และเมื่อเขากำลังให้สัมภาษณ์สื่อว่าอยากจะแชร์นาทีนี้กับใคร เขาไม่ได้มอบให้เธอ แต่กลับชี้ไปที่กล้อง แล้วพูดว่าดูอยู่หรือเปล่า ฉันเตรียมเหรียญเพื่อนายเลยนะ ซึ่งก็หมายถึงหลันเทียนนั่นเอง พระเอกแอบมาพบดาราสาวในรถ แต่ในขณะนั้นเอง ด้านนอกมีปาปาลัสซี่ซุ่มแอบถ่ายภาพเขาจูจีกับลี่เป่า พระเอกพบกับนักข่าวสีที่แอบถ่ายภาพเขา แล้วจัดการเขวี้ยงกล้องทิ้งจนพัง พร้อมบอกว่าถ้าเห็นเขาอีกที่พังจะไม่ใช่แค่กล้องถ่ายรูป ที่งานปาร์ตี้ พระเอกมาพบกับหลันเทียน และแดนกันอย่างสนุกสนานซ่งฉาฉานางเอกของเรื่อง รับบทโดยจีจิ้งอี ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ กำลังคุยโทรศัพท์กับแม่ ผู้จัดการร้านตำหนิที่คุยโทรศัพท์ในเวลางาน จากนั้นมีลูกค้าเข้ามาในร้าน ปรากฏว่าเป็นเพื่อนตัวแสบสองคน กระแนะกระแหนว่าทางบ้านล้มละลายถ้าจะจริง ถึงให้เธอมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ เธอบอกว่าใครกันแน่ที่น่าสมเพช พวกเรียน4 ปีไม่จบ หรือว่าคนที่สอบทีซิสได้อันดับหนึ่ง เพื่อนตัวแสบอีกคนนึงก็แขวะต่อ ได้ยินว่าเธอถูกหลันเทียนเท นางเอกบอกว่าถ้าเลิกคบเขาเมื่อไหร่จะมาบอกละกัน แต่หลันเทียนคงไม่ชอบผู้หญิงแบบพวกเธอหรอก ยายเพื่อนตัวแสบจึงแกล้งทำซอสหกใส่รองเท้า และโวยวายให้เธอเช็ด เจ้าของร้านรีบวิ่งเข้ามาสั่งเธอ นางเอกเดินออกจากร้านทันที เธอโทรหาหลันเทียนแต่ไม่สามารถติดต่อเขาได้ ที่งานปาร์ตี้ จอห์นนักว่ายน้ำชาวอเมริกาอีกคนหนึ่งที่แพ้ให้กับพระเอกมาหาเรื่องเขา หลันเทียนเข้ามาต่อว่าคริสจึงจะใช้กำลัง แถมบอกว่าพระเอกก็แค่เด็กไม่มีพ่อแม่ พ่อที่เลี้ยงมาก็ฝึกให้ว่ายน้ำ สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำอย่างนั้น สั่งให้เห่าก็ต้องเห่า พูดขนาดนี้หมัดเดียวคงไม่พอ ทั้งสองชกต่อยกันพันละวันจนเป็นข่าว พระเอกยังพบว่าตัวเองตกเป็นข่าวฉาวกับดาราสาวจากปาปารัสซี่คนนั้น จึงรีบบินกลับจีน นางเอกมาทำงานพิเศษที่ร้านเน็ต ก็เจอนักเลงมาทวงหนี้ของน้าชาย เธอไม่มีจ่าย แต่เสนอว่าจะทำงานพิเศษใช้หนี้ให้ ส่วนพ่อพระเอกหลังรู้ข่าว ก็บอกว่าที่สโมสรเจสตาร์ตัดเขาออกจากทีม ไม่เพียงเรื่องชกต่อยอย่างเดียว แต่เพราะประธานหลันยกเลิกการเป็นสปอนเซอร์ พ่อจึงพาเขาไปขอร้อง ให้ประธานหลันช่วยเป็นสปอนเซอร์ต่อ เพื่อที่ลูกชายจะได้ว่ายน้ำ แต่ประธานไม่ตกลง พ่อพระเอกคุกเข่าอ้อนวอน เขามาห้ามพ่อ แต่พ่อก็ไม่ฟังสะบัดเขาล้มลงแล้วบอกว่าไม่อยากมีลูกที่จะไม่ได้ว่ายน้ำ เขาเสียใจจึงมานั่งดื่มคนเดียวในไนท์คลับ นางเอกโดนเจ้าหนี้บังคับให้เป็นเด็กนั่งดริงก์ เธอโวยวายจะออกไป เพราะไม่รู้ว่างานที่ให้ทำจะเป็นแบบนี้ ระหว่างที่พวกนักเลงเผลอ เธอแอบหนีเข้าไปหลบในห้องที่พระเอกดื่มอยู่ และขอให้ช่วยหน่อย เขาให้เสื้อคลุมใส่และแกล้งทำเป็นจูบกับเธอ จนนักเลงหาไม่เจอ นางเอกขอบคุณและจะคืนเสื้อให้ แต่เขาบอกให้ใส่ไว้ เพราะชุดที่เธอใส่อยู่มันโป๊เกิน พระเอกมาหาลี่เป่า เธอทำท่าไม่อยากเจอ เพราะตอนนี้เขาถูกตัดออกจากสโมสร ไม่อยากให้เขามาเกาะเธอ พระเอกว่าถ้าไม่ว่ายน้ำจะไปเป็นดารา ลี่เป่าบอกจะเป็นดาราได้ก็เพราะเป็นนักว่ายน้ำ ตอนนี้เธอก็ไม่ฮอตแล้ว ถ้าจะหวังพึ่งเธอตอนนี้ได้จบเฮแน่ อีกทั้งยังบอกให้เขาลบรูปของเธอออกจากโทรศัพท์ให้หมด แต่เขาบอกว่าโทรศัพท์หายไปไหนไม่รู้ หลันเทียนโทรหาพ่อให้ต่อสปอนเซอร์พระเอก ไม่งั้นเขาจะไปว่ายน้ำและไม่สืบทอดกิจการอีก หรือจะให้เขาไปแต่งงานกับนางเอก แบกรับหนี้สินของฝั่งโน้น พ่อเลยตกลงให้เขาว่ายน้ำและต่อสปอนเซอร์สโมสร นางเอกดูภาพวัยมัธยมของเธอกับหลันเทียน แล้วก็เกิดความน้อยใจว่าไม่ยอมอธิบายแล้วจากไปเงียบๆ หมายความว่ายังไง แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ในเสื้อแจ็คเก็ตดังขึ้น พระเอกโทรมาทวงโทรศัพท์ เธอบอกตอนนี้ดึกแล้ว พรุ่งนี้จะคืนให้ ตอนเช้าหลันเทียนโทรเข้าโทรศัพท์ของพระเอก นางเอกรับสาย เขาได้ยินเสียงก็แปลกใจ แต่ก็ไม่คิดว่าจะใช่เธอ พระเอกโทรมาอีกรอบ นางเอกรับแล้วถามว่าทำไมมีเบอร์ของหลันเทียน พระเอกตอบว่าทำไมเสียมารยาทกล้าเปิดโทรศัพท์คนอื่น นางเอกโกรธแล้วสายก็ตัดไปเพราะแบตหมด พ่อของหลันเทียนโทรมาบอกให้นางเอกแต่งงานกับลูกชายของเขา แต่ไม่ให้เธอบอกแม่ เพราะคนป่วยเป็นอัลไซเมอร์อาจจะตกใจถ้าเห็นคนเยอะ เธอขอเจอหลันเทียนก่อน แต่ถูกปฏิเสธ บอกหลันเทียนมีแผนว่าลงเครื่องแล้วจะมาที่งานแต่งเลย นางเอกคิดทบทวนถึงเรื่องในอดีต ตกลงวัดใจกับเขาสักครั้ง หลันเทียนมาถึงจีนก็มาหาโค้ชหวงที่สระว่ายน้ำ บอกว่าจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ พร้อมกับฝากฝังพระเอก แล้วถามว่ายอมรับข้อเสนอไหม โค้ชหวงว่าขนาดค่าเช่าสระยังไม่มีจ่าย จะไปกล้ามีเงื่อนไขอะไรอีก พ่อของหลันเทียนจัดฉากงานแต่งให้นางเอกกลายเป็นม่ายขันหมาก เพื่อทำให้เธอตัดใจจากลูกชาย ส่วนพระเอกก็เอามือถือหลันเทียนโทรเข้าเบอร์ตัวเอง นางเอกรับสายแล้วถามว่าหลันเทียนอยู่กับเขาหรือเปล่า นางเอกเอาโทรศัพท์มาคืนพระเอก เขามองชุดที่เธอใส่ เลยบอกว่ากำลังจะแต่งงาน ไม่ต้องรีบเอามาคืนวันนี้ก็ได้ นางเอกบอกว่าเจ้าบ่าวของเธอคือหลันเทียน พระเอกบอกว่าหลันเทียนที่เขารู้จักไม่ใช่คนแบบนี้ นางเอกนิ่งเงียบเพราะความเสียใจ พระเอกกลับไประหว่างนั้นเขาเจ็บแผลที่หน้าอกและเจอกับหลันเทียนพอดี หลันเทียนพาพระเอกมารู้จักกับพี่อีที่เป็นแชมป์โอลิมปิก พวกเขากำลังจะไปไหหนาน หรือที่คนไทยเรียกว่าเกาะไหหลำ ที่รีสอร์ทมรดกของปู่ที่ยกให้หลานเทียน โค้ชหวงพาลูกทีมมาเตรียมฝึกซ้อมกันที่นี่ หลันเทียนแนะนำพระเอกให้รู้จักกับโค้ชหวงตงเหลย พระเอกทำหน้างง โค้ชหงจึงบอกว่าตัวเขาเองเคยมีข่าวโดบยา เลยออกจากการว่ายน้ำนั่นแหละ พระเอกว่าถึงเขาจะตกต่ำแค่ไหน ก็ไม่สนใจร่วมงานกับโค้ชที่มีประวัติแบบนี้หรอก หลันเทียนขอโทษโค้ชหวง และสัญญาว่าจะเกลี้ยกล่อมให้พระเอกมาร่วมทีมให้ได้ นางเอกโดนเจ้าของห้องทวงค่าเช่าแต่เช้า ถ้าหากภายในสัปดาห์นี้ยังหาเงินมาจ่ายค่าห้องไม่ได้ จะต้องขนข้าวของย้ายออกไป หลันเทียนเดิมพัน ถ้าพระเอกว่ายน้ำชนะพี่อี ก็ไม่ต้องเข้าร่วมทีมโค้ชหวง ผลการแข่งขันพี่อีเป็นผู้ชนะ ลี่เป่าโทรหาพระเอก เพื่อจะลบภาพและข้อความเกี่ยวกับเธอในโทรศัพท์ของเขาให้หมดด้วยตัวเอง พระเอกรำคาญเลยนัดพบให้จบๆกันไป เขาบอกลี่เป่าว่าเข็มขัดผู้ชายที่อยู่หลังเบาะรถของเธอควรจะเก็บไป ไม่งั้นผู้ชายคนใหม่มาเห็นเข้าจะเสียบรรยากาศเปล่าๆ ทำเอาลี่เป่าทั้งโกรธทั้งอาย หลันเทียนโทรตามพระเอกว่ากำลังจะไปรับ ที่ผ่านมามีแต่เขาทิ้งคนอื่น ไม่เคยมีใครทิ้งเขาได้ พระเอกเลยแซวว่าคนชื่อหลันเทียน ทิ้งแฟนแล้วยังจะขู่คนอื่นไม่ให้ทิ้งตัวเองอีก หลันเทียนเงียบไปและวางสาย จากนั้นเขาตัดสินใจลบเบอร์โทรของนางเอกออกจากโทรศัพท์ เมื่อทั้งสองมาถึงสระโค้ชหวงสั่งให้ว่ายทดสอบท่าฟรีสไตล์ 50 เมตร พระเอกแตะขอบสระคนแรก แต่โค้ชบอกว่าเพื่อนร่วมทีมอีกคนได้ที่หนึ่ง พระเอกไม่ยอมรับเพราะเขาไวกว่าใคร แต่โค้ชบอกว่าคุณภาพการฝึกซ้อมสำคัญกว่าความเร็ว เทปการฝึกซ้อมที่อเมริกา พระเอกทำเวลารอบคัดเลือกได้ดีกว่าตอนแข่งจริง ตอนว่ายและกลับตัวควรทำได้ดีกว่านี้ แต่เพราะจองหองจึงไม่ทำ แชมป์แบบนี้จะมีความหมายอะไร โค้ชให้เขาไปฝึกวาดมือตามโปรแกรมฝึกของเขา แน่นอนพระเอกปฏิเสธ โค้ชจึงบอกว่าหากใครไม่ฟังคำสั่งจะต้องถูกลงโทษด้วย โค้ชจึงทำโทษให้ทุกคนไปโอเชียนมาร์ทแบกน้ำคนละ2ขวดกลับมาภายใน 60 นาที พระเอกประท้วงว่าทำแบบนี้ได้ไง โค้ชจึงลดเวลาเหลือ 40 นาที เขากำลังอ้าปากจะพูดอีก เพื่อนจึงบอกว่าหยุดพูดเถอะ ปกติวิ่งไปก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งอยู่แล้ว รีบไปกันเถอะ หลันซิน พี่สาวของหลันเทียนมาพบนางเอก ถึงได้รู้ว่าพ่อของนางเอกเสียชีวิตแล้ว แถมแม่ยังมาป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ที่บ้านเลยมีปัญหาการเงิน ส่วนหลันเทียนอาจเพราะเสียแม่ไป ทำให้เขาไม่รู้จะปรับตัวยังไง นางเอกเล่าเรื่องที่เขาบอกว่าจะแต่งงาน แต่แล้วก็ไม่มาทิ้งเธอคอยเก้อในงานแต่ง ที่พ่อของเขาก็อยู่ด้วย หลันซินจึงบอกให้เธอไปหาเขาที่ไหหนาน เพราะตอนนี้เขาอยู่ที่นั่น ทีมว่ายน้ำที่โดนทำโทษเลี่ยงไปตามๆกัน วันนี้โค้ชสั่งให้ทดสอบสมรรถนะ คนทำผลงานดีที่สุดจะได้เป็นตัวแทน ไปแข่งวัดมาตรฐานระดับประเทศ พระเอกดูแค้นว่าอย่างเขาไม่ต้องแข่งวัดมาตรฐานแล้วมั้ง แต่โค้ชหวงบอกว่าอยู่กับเขาทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน โค้ชแจกกระดานว่ายน้ำให้ทุกคน ยกเว้นพระเอก แล้วให้เขาแยกไปฝึกคนเดียว นางเอกมาถึงรีสอร์ทที่ไหหนาน ก็รีบตามหาหลันเทีย พนักงานบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่นี่ และเป็นนักว่ายน้ำที่สโมสร เธอเดินมาหาเขาที่สระว่ายน้ำ ขณะที่พระเอกกำลังอาบน้ำ แต่จู่ๆน้ำก็หยุดไหล เดินออกมาจ้าเอกกับนางเอกในสภาพที่เกือบเปลือย เขาหันหลังกลับ หัวโขกเข้ากับกำแพง นางเอกถามว่าเขาเป็นเพื่อนกับหลันเทียนเหรอ แต่พระเอกลีลาไม่บอก เธอไม่สนใจแล้วเดินจากไป พระเอกพบกับนักข่าวสี นักข่าวบอกว่าที่มา เพราะประธานหลันสั่งให้มาเขียนข่าวเรื่องเขา พร้อมๆกับโปรโมทรีสอร์ทของหลันเทียน เขาถ่ายภาพพระเอกตอนซ้อมและภาพริมสระ จบงานนักข่าวว่ามีคนบอกเขาว่ามีคลิปความสัมพันธ์ของพระเอกกับหลันเทียน คลิปอยู่ในโทรศัพท์ เขาสามารถเอาคลิปนั้นมาตัดต่อ และสร้างสตอรี่ที่น่าประทับใจได้นะ พระเอกสงสัยว่าใครเป็นคนบอก แต่นักข่าวไม่บอกและขอตัวกลับพระเอกเปิดคลิปตอนเมาที่ทั้งสองคนนัวเนียกันอย่างกับคู่จิ้น จึงร้อนใจว่าใครเป็นคนเปิดดูมือถือ ถึงได้รู้ว่ามีคลิปนี้ เขาสงสัยเยหลอดไฟ ฉายาที่เขาตั้งให้นางเอก พระเอกเจอนางเอกหน้ารีสอร์ทก็ทึกทักว่าเธอเป็นคนก๊อปปี้ข้อมูลในมือถือ แล้วโทรบอกนักข่าวเพื่อแบล็กเมล์เขาใช่ไหม เขาดึงมือเธอไว้ หลันเทียนเข้ามาพอดี หลันเทียนถามนางเอกว่าสบายดีไหม เธอตอบอย่างโมโหว่าที่ผ่านมาเขาทิ้งเธอไปไม่บอกกล่าว คิดว่าเธออยู่อย่างสุขสบายอย่างนั้นหรอ พระเอกยืนงงในดงสองหนุ่มสาวนี้ หลันเทียนขอคุยเป็นการส่วนตัว เขาจึงเดินออกมาและคิดทบทวนเรื่องนางเอก หลันเทียนคนนี้ก็คือคนเดียวกับที่ทิ้งเธอในวันแต่งงานนั่นเอง นางเอกต่อว่าเขาที่ไปอเมริกาแล้วขาดการติดต่อ เธอได้แต่โทษตัวเองว่าไม่ดีพอ ไม่สามารถเคียงข้างเขาจนรู้สึกผิดและรอเขาตลอดมา หลันเทียนบอกนางเอกว่าเขาไม่ได้ให้เธอรอ เขาไม่มีใจให้เธออีกแล้ว นางเอกจึงต่อว่าแบบนี้สินะ ถึงทิ้งเธอในงานแต่ง หลันเทียนงงปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่อง แล้วยังต่อว่าเธอว่าคำพูดพ่อเขาคนเดียวเธอก็เชื่อหมดแล้วหรอ นางเอกว่าเพราะหลันเทียนเคยให้สัญญา ไม่ว่าจะยังไงเขาจะไม่เปลี่ยนไป และจะแต่งงานกับเธอแน่นอน นางเอกบอกว่าเรื่องนี้จุดจบก็คือหลันเทียนเปลี่ยนไปแล้ว ต่อให้เรื่องราวเป็นยังไง จุดจบก็ลงเอยแบบนี้อยู่ดี เขาเป็นคนขี้ขลาดตาขาวที่สุด หลันเทียนรีบกลับปักกิ่งทันที นางเอกมาหาแม่ก็ได้ข่าวว่าน้าชายโดนคดีเกี่ยวกับภาษีอยู่ในคุกไม่ไหว ถ้าไม่ช่วยออกมาจะฆ่าตัวตาย ประธานหลันเป็นคนสั่งให้ยัดคดีน้าของนางเอก เพื่อให้ลูกชายตัดสัมพันธ์กับเธอ เพราะผิดสัญญาที่ยังไปเจอกับนางเอกอีก และพ่อยังส่งหลันซินไปช่วยบริหารงานที่รีสอร์ทอีกด้วย โค้ชหวงพาฟังจริงๆ นักจิตวิทยานักกีฬาเข้ามาทำความรู้จักกับทีม และทำแบบทดสอบครั้งแรกกับสมาชิกทุกคน ยกเว้นหลันเทียนที่วันนี้ติดธุระ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จ โค้ชสั่งให้ซ้อมเหมือนเดิม โดยให้ไปจิงถิงที่โค้ชเรียกว่าตัวถ่วง ซ้อมริมสระคนเดียวอีกเหมือนเดิม ที่ห้องอาบน้ำสมาชิกในทีมคนหนึ่งที่ชื่นชอบพระเอก ถามว่าระหว่างหลันเทียนกับพระเอกใครรุกใครรับ เลยโดนพระเอกทำโทษด้วยการบิดหัวนม จนเจ้าคนอยากรู้อยากเห็นวิ่งกระเจิงไป พระเอกทบทวนอีกครั้งว่าคลิปนั้นหลุดออกไปได้ยังไง นักข่าวมาใส่สีตีไข่พระเอกกับลี่เป่า ว่าเขามีแฟนอีกคนที่ไหหนานและรักกันมาก ลี่เป่าเซอร์ไพรส์ว่าเขามีแฟนใหม่ แถมตอนนี้กระแสของเขาเริ่มดีขึ้น นักข่าวทวงเมื่อไหร่ลี่เป่าจะส่งคลิปพระเอกกับหลันเทียนให้เขาสักที เธอขอผลัดไปก่อน แล้วเรียกผู้ช่วยมาบอกว่าจะรับงานถ่ายบิกินี่ แต่ให้เปลี่ยนสถานที่ไปไหหนาน นางเอกมาที่รีสอร์ทอีกครั้ง เพราะมีคนบอกว่าหลันเทียนอาจจะช่วยเรื่องคดีของน้าชายเธอได้ แต่เมื่อมาถึงก็ลังเล เดินไปเดินกลับหลายรอบ พระเอกขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงหน้ารีสอร์ท ก็นึกสงสัยว่ายายหลอดไฟจะมาทำอะไรที่นี่อีก เขาสะกดรอยตามเธอมาเรื่อยๆ จนเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาใครบางคน บอกว่าจะส่งคลิปให้ แต่ขอเพิ่มราคาอีกหน่อย พระเอกปรากฏตัว แล้วบอกว่าเธอนั่นเองที่แอบเอาคลิปเขาไปปล่อยเพื่อเงิน ขณะที่กำลังกดโทรศัพท์หาหลันเทียน พระเอกก็เจ็บแปลบที่หน้าอกจนเซล้มลง นางเอกเข้ามาเรียก เสียงเลยเข้าไปในโทรศัพท์ที่หลันเทียนกำลังอยู่ในสาย นางเอกพาพระเอกมาโรงพยาบาล เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเจอเธอก็ทวงเรื่องคลิป พร้อมกับต่อว่านางเอกบอกว่าคลิปที่เขาพูดถึงกับคลิปของเธอคนละคลิปกัน เพราะคลิปของเธอไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาแม้แต่น้อย พระเอกพนันว่าถ้าเป็นแบบนั้นเขายอมเป็นตี๋น้อยให้เธอเรียกใช้ พอนางเอกส่งคลิปกระเป๋าให้ดู เขาก็ตกใจ และไม่เชื่อว่าจะเป็นคลิปนี้จึงแย่งโทรศัพท์มาดู และจับมือเธอไว้ไม่ให้แย่งคืน ขณะนั้นหลันเทียนก็เข้ามาในห้อง พอเห็นแบบนั้นจึงถามว่าพวกเขาสองคนทำไมถึงอยู่ด้วยกัน หลันเทียนขอคุยกับนางเอก เธอไม่มีอะไรจะคุยกับเขา และบอกว่าตอนนั้นที่พ่อเธอตาย ถ้าไม่เพราะเขาส่งอีเมลฉบับนั้นมา เธอก็คิดจะเลิกกับเขาแล้ว ทำไมต้องให้ความหวังกับเธอ หลันเทียนตกใจว่าพ่อของเธอเสียแล้ว เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งเรื่องพ่อและเรื่องอีเมล พยาบาลเรียกพระเอกไปพบหมอ เขาที่แอบฟังอยู่ตกใจ หันกลับแทบไม่ทัน หมอบอกว่าตรวจร่างกายแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติ แต่ที่เป็นแบบนี้อาจเพราะความเครียดและกดดันเกินไป นางเอกคิดถึงภาพในอดีตของหลันเทียนกับเธอ หลันเทียนกลับมาค้นดูอีเมลเก่าๆ ก็เห็น Outbox มีการส่งอีเมลฉบับหนึ่งให้นางเอก ตอนที่พ่อเธอเสียชีวิตจริง แต่เขาไม่เคยเขียนอีเมลฉบับนี้ พระเอกเข้ามาหาหลันเทียนในห้องไม่พบเขา แต่เจออีเมลในคอมที่เปิดค้างอยู่ พระเอกนึกไปถึงอดีตที่เขาถือวิสาสะตอบเมลให้หลันเทียน เพราะคิดว่าอีเมลของนางเอกเป็นพวกนักต้มตุ๋น แต่กลับกลายเป็นการแทงข้างหลังเพื่อนชัดๆ และยังทำให้นางเอกฝันค้างมาตั้งนาน หลันเทียนเสียใจมากทั้งอดีตแฟนทั้งพ่อ แต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลย หลันซินมารับตำแหน่งประธานคนใหม่ที่รีสอร์ท ประธานหลันผู้เป็นพ่อให้เธอมาจับตาดูหลันเทียนเรื่องนางเอก เธอเลยคิดจะให้น้องชายอยู่ที่รีสอร์ทนี้ไป แล้วทรัพย์สมบัติของตระกูลหลันก็จะเป็นของเธอ เธอตามหาหลันเทียนและได้ยินว่าเขาเป็นลม จึงร้อนใจรีบวิ่งไปตามหาที่ห้องพยาบาล เจอคนนอนอยู่บนเตียงก็รีบไปนวดเฟ้นและถามไถ่อาการ แต่คนที่นอนอยู่บนนั้นไม่ใช่น้อง แต่เป็นโค้ชหวง พระเอกนั่งคิดว่าจะสารภาพเรื่องอีเมลกับหลันเทียนหรือนางเอก แต่ถ้าไปสารภาพกับนางเอกคงจะโดนลงไม้ลงมือแน่ จึงตัดสินใจจะเขียนจดหมายสารภาพผิด แม่ของนางเอกจะหาทนายมาช่วยน้องชาย และจะให้นางเอกไปคุยกับหลันเทียน เผื่อจะมีทางบ้าง พระเอกตามหาบ้านนางเอกเพื่อจะส่งจดหมาย เขาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงที่ที่คราวก่อนตามเธอมา ได้ยินเสียงนางเอกกำลังออกจากบ้าน จึงรีบหลบหลังต้นมะพร้าว นางเอกออกมาเห็นมอเตอร์ไซค์เหมือนของพระเอกก็แอบเตะเพื่อความสะใจ พระเอกส่งจดหมายที่ตู้ และคิดว่าดีแล้วที่ไม่สารภาพกับเจ้าตัว ไม่งั้นได้อ่วมแน่ นางเอกมาขอกู้เงินที่ธนาคารแต่ไม่ผ่าน อาของเธอโทรมาบอกว่าแม่ไม่อยู่บ้าน จึงโทรหาแม่ ก็รู้ว่าแม่อยู่ที่รีสอร์ทและกำลังจะไปหาหลันเทียน เธอรีบตามไปจนเจอกับพระเอก ซึ่งกำลังคิดว่าเธอคงได้อ่านจดหมายแล้วและยื่นหน้าให้เธอตบ แต่ปรากฏว่าเธอจะขอให้เขาโทรหาหลันเทียน เพื่อจะถามว่าเจอแม่หรือยัง ปรากฏว่ายังไม่เจอ จึงวางสายแล้วรีบไปพาแม่กลับบ้าน ลี่เป่ามาถึงรีสอร์ทเพื่อถ่ายแบบ เธอเจอพระเอกและพยายามขอคืนดี แต่พระเอกไม่สนใจ และสังเกตเห็นว่าลี่เป่ามีลับลมคมในกับนักข่าวสี จึงส่งข้อความหาเธอ โดยปลอมเป็นนักข่าวและนัดพบกัน เมื่อลี่เป่ารู้ว่าเป็นพระเอก ก็ตกใจจนหน้าถอดสี เธอคุกเข่าสำนึกผิด พระเอกด่าให้มีศักดิ์ศรีหน่อย ไม่ใช่คุกเข่าให้ใครง่ายๆ และอีกอย่างเขาก็ไม่ใช่ที่รักของเธอ โค้ชหวงไม่อาจทนได้อีก จึงบอกว่าถ้ามีพระเอกก็ไม่มีเขา หลันเทียนขอโอกาสอีกครั้ง บอกจะเตือนพระเอกเอง โค้ชหวงยังเตือนหลันเทียนให้จริงจังกับการว่ายน้ำด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวผีเข้าผีออก หลันซินนัดนางเอกมา แล้วมอบเงินให้ก้อนหนึ่ง เพื่อแลกกับการให้เธอมาทำงานที่รีสอร์ท หลันซินบอกว่าที่หลันเทียนเลิกว่ายน้ำ เพราะจื่อห้าวพี่ชายของนางเอก แต่ตอนนี้เขากลับมาว่ายน้ำ แสดงว่าปล่อยวางทุกอย่างทั้งเรื่องความรักและคนรัก เธอให้นางเอกตัดสินใจอีกที แต่จริงๆ หลันซินมีเจตนาจะใช้นางเอกมาทำให้หลันเซียนแตกหักกับพ่อ แล้วเธอก็จะได้เป็นผู้สืบทอดหลันกรุ๊ป นางเอกนัดพระเอกกินข้าว เขาขอโทษเธอเรื่องคลิป เธอคิดว่าจะตัดใจจากหลันเทียน ไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะไม่สนใจอีกแล้ว ทั้งสองดื่มกันจนนางเอกเมาและโวยวาย พระเอกก็แบกกลับมา ส่งเธอเข้าบ้านแล้วก็หยิบจดหมายในตู้ทิ้งไป นางเอกไม่รับข้อเสนอจึงเอาเงินมาคืน หลันซินโน้มน้าวให้เธอต้องเข้มแข็ง เห็นเขาเป็นอากาศ เป็นการพิสูจน์ตนเองให้ได้ นางเอกนึกถึงคำพูดพระเอก ว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการมองเห็นเขาเป็นแค่เศษฝุ่น ไม่มีค่าสำหรับเธอ ดังนั้นจึงเปลี่ยนใจ นางเอกเข้างานวันแรกก็เจอเพื่อนร่วมงานที่ชื่อเจ้าเยี่ยนเตือน ว่าไม่มีเวลาสอนหลายรอบ ดังนั้นต้องตั้งใจทำงานให้ดี เธอเข้าไปทำความสะอาดในห้องที่แขวนป้าย ซึ่งขณะนั้นพระเอกกำลังแต่งตัว และใส่หูฟัง แดนอย่างเมามันอยู่คนเดียวจนไปชนเธอ เกิดจังหวะล้มลงบนเตียงด้วยกันตามคิว บรรยากาศเคลิบเคลิ้มจนนางเอกต้องผลักเขาออก พระเอกถามว่ามาทำอะไร อย่าบอกว่ามาทำงานที่นี่นะ แล้วเหน็บว่าไม่มีศักดิ์ศรีเลยหรือไง ยังหาโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ อีกหน่อยคงไปทำงานเก็บขยะ เธอขี้เกียจจะอธิบาย เลยตัดบทว่าในเมื่อเขาช่วยไม่ได้ก็อย่ามายุ่งกับเธอ อีกอย่างเลิกตัดสินคนจากภายนอกสักที เมื่อเดินออกมาจากห้องก็เจอกับหลันเทียน เขาสงสัยว่ามีอะไรกัน นางเอกจึงบอกว่าพระเอกให้เธอมองเขาเป็นแค่ฝุ่นผง ดังนั้นเธอจึงมาทำงานที่นี่ แล้วก็เดินจากไป หลันเทียนบอกกับพระเอกว่าหยุดเรื่องน่ารังเกียจสักทีหนึ่งเขาหมายถึงเรื่องโค้ชหวง หลันเทียนเตือนว่าตอนนี้ไม่มีโค้ชคนไหนรับเขาแล้วให้เข้ารับการทดสอบเสียแต่โดยดีพระเอกยังคงไม่ฟังทะนงตัวว่าความสามารถของเขาไม่ต้องทดสอบแล้ว หลันเทียนโกรธและพูดกับตัวเองว่าต้องตั้งหลักใหม่เขาเข้าไปในห้องประชุมที่หลันซินเป็นประธานจากนั้นก็ไล่ทุกคนออกไปให้หมดเพื่อจะถามเรื่องนางเอกว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่และเตือนพี่สาวว่าอย่ารบกวนชีวิตของหล่อนให้มากนัก เจ้าเยี่ยนเซาซีถามนางเอกว่าได้เห็นไปหยงเจอตัวเป็นๆแล้วรู้สึกยังไงและเกิดอะไรขึ้นบ้างเธอตอบแบบเสียไม่ได้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจก็นึกถึงโมเมนต์ที่ได้ใกล้ชิดกับเขาจนเคลิ้มตามที่เพื่อนเคยเล่าว่าถ้าได้เห็นตัวเป็นๆจะเหมือนมีแสงออร่าออกมาจากตัวเขาจนเธอต้องปลุกตัวเองให้ตื่นจากภวังค์พระเอกมาซ้อมแล้วก็ลีลาประท้วงโค้ชอีกว่าไม่อยากฝึกตามพื้นฐานที่โค้ชสั่งแล้วหาว่าโค้ชไม่มีความสามารถจะสอนเขาได้โค้ชหวงจึงท้าแข่งว่ายฟรีสไตล์200 เมตรถ้าชนะพระเอกจะต้องเชื่อฟังเขาทุกอย่าง50 เมตรแรกพระเอกใส่เต็มแรงจึงนำอยู่แต่พอเข้าช่วงสุดท้ายจะถึงแท่นก็เกิดอาการเจ็บหัวใจจนแพ้ให้กับโค้ชหวงทุกคนสงสัยว่าเขาเป็นอะไร โค้ชหวงออกมาลานจอดรถด้วยอาการเดี้ยงจนยืนแทบไม่อยู่ในจังหวะนั้นหลันซินถอยรถมาเพราะมองไม่เห็นว่าอยู่ด้านหลังจึงชนเขาล้มเธอรีบพาไปโรงพยาบาลพยาบาลบอกว่าคนไข้คงจะเดินไม่ได้ชั่วคราวหลันเทียนนัดให้เพื่อนตัวแสบของนางเอกมาที่รีสอร์ทแล้วแกล้งจูบเธอต่อหน้านางเอกพระเอกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงเข้าไปหาทำเป็นว่านัดกันและจูงมือเธอเดินออกไปนางเอกต่อว่าเขาที่เข้ามายุ่งเรื่องนี้เพราะจุดอ่อนของเธอคือการให้คนอื่นเห็นความอ่อนแอของตัวเองเธอตัดสินใจลาออกจากงานแต่ผู้จัดการกลับบอกให้เจ้าเยี่ยนเพื่อนเธอออกไปด้วยกันเพราะเด็กที่มาทำงานกับเขาไม่เคยมีใครลาออกด้วยระยะเวลาอันสั้นแบบนี้นางเอกเลยไม่ลาออกแต่ผู้จัดการก็ยังให้เธอไปเช็ดถูสินค้าในคลังเป็นการลงโทษ โค้ชหวงพาทีมไปฝึกนั่งสมาธิริมทะเลและพูดกระตุ้นให้สมาชิกฮึกเหิมเพื่อเป้าหมายต้องทำให้ดียิ่งขึ้นหลันเทียนคิดถึงภาพตอนเด็กที่เขากับจื่อห้าวพี่ชายของนางเอกบอกว่าจะเป็นนักว่ายน้ำอันดับหนึ่งส่วนพระเอกคิดถึงคำของพี่อีที่บอกว่าเขาใจร้อนเลยแพ้ภัยตัวเองจึงทำใจยอมรับไม่ได้ตอนวิ่งริมทะเลพระเอกทะเลาะกับหลันเทียนเรื่องนางเอกจนโค้ชสั่งให้หยุดซ้อมและกลับไปที่สระเจ้าเยี่ยนชวนนางเอกมาที่สระพบว่าหลันเทียนกับพระเอกกำลังซ้อมอยู่หลันเทียนคิดว่านางเอกยังเจ็บไม่พออีกหรือไงถึงไม่ลาออกเพื่อนคนหนึ่งในทีมอยากจะจีบเจ้าเยี่ยนแต่เธอให้เขานัดหลันเทียนและพระเอกออกมาด้วยกันพอถึงเวลานัดพวกเขาถึงรู้ว่าเจียงซื่อหลอกทั้งสองมาเจอกันฝ่ายเจ้าเยี่ยนก็พานางเอกมาเป็นเพื่อน เจียงซื่อแนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน เจ้าเยี่ยนถามหลันเทียนแบบไม่รีรอว่ามีแฟนหรือยัง เขาตอบว่าไม่เคยมี นางเอกจึงบอกว่าเธอก็เพิ่งโดนแฟนทิ้ง และแกล้งทำท่าทางสนใจพระเอก หลันเทียนจึงบอกว่าไม่ชอบเกมจับคู่แล้วลุกออกไป ลี่เป่านัดคุยกับนักข่าวสีเรื่องคลิปหลันเทียนกับพระเอก เธอต้องการให้นักข่าวเขียนข่าวเฉาเพื่อทำลายพระเอก พระเอกเดินไปส่งนางเอกที่เมาอีกเหมือนเดิม แต่เธอบอกว่าต้องมาจัดของที่ทำงานก่อน มาถึงป้ายรถเมล์นางเอกเมาหลับแนบอก เขาเลยคิดเลยเถิดกับเธอ จนนางเอกละเมอเรียกชื่อหลันเทียนจึงรู้สึกตัว และคิดว่าจะต้องมาช่วยจัดของแทนเธอก่อน แล้วจู่ๆภาพเขากับเธอที่ป้ายรถเมล์ก็โผล่ขึ้นมา พระเอกท่าทางจะตกหลุมรักยายหลอดไฟเข้าให้แล้ว เช้ามาเขาจัดของในคลังซะเรียบร้อย ก่อนจากก็ฉกของไปหนึ่งชิ้น ขณะจะลงลิฟต์ก็เจอกับนางเอก เลยบอกว่าเขาไม่ได้นอนทั้งคืน เพราะถูกเธอเตะขาขวา แต่พอออกจากลิฟต์ดันเดินกระเพกที่ขาซ้าย โดนเธอทักเลยเปลี่ยนขาแทบไม่ทัน พอนางเอกเข้ามาในคลังก็พบว่าของเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ผู้จัดการพบว่าของในคลังหายไปจึงจะไล่เธอออก ข่าวรู้ไปถึงพระเอกและหลันเทียนที่แอบฟังอยู่ พระเอกพึมพำหรือว่าเป็นเพราะแปรงสีฟัน จึงรีบมาอธิบายกับผู้จัดการว่าเธอไม่ได้ยักยอก ก็พอดีกับหลันเทียนมาบอกว่าเมื่อคืนนางเอกอยู่กับเขาไม่มีทางทำเรื่องนี้ได้ เพราะเมื่อคืนเธอเมามาก จนเขาต้องมารับและให้พักอยู่ในห้องเขาทั้งคืน เจ้าเยี่ยนทะเลาะกับนางเอก หาว่าเธอหงิมหงิมหยิบชิ้นปลามัน นางเอกพยายามอธิบายกับพระเอกว่าเธอเองก็จำไม่ได้ว่าไปนอนที่ห้องหลันเทียนได้ยังไง พระเอกบอกกับเธอว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เธอไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ฟัง แต่ความจริงพระเอกเป็นคนส่งข้อความหาหลันเทียน เจ้าเยี่ยนโกรธนางเอก และพวกที่ทำงานพาร์ทไทม์ก็พานรังเกียจเธอกันหมด หลันเทียนนัดพระเอกมาเล่นบาส แล้วถามว่าชอบนางเอกไหม ไม่ว่าคำถามนี้จะถามในฐานะเพื่อนหรือฐานะคู่แข่ง ก็ขอให้ตอบมาตรงๆ พระเอกปฏิเสธว่าไม่ได้ชอบ แต่หลันเทียนรู้จักนิสัยเพื่อนดี จึงรู้ว่าโกหก เพราะเมื่อคืนนางเอกตัวร้อน หลันเทียนไปที่ห้องพยาบาลเพื่อเบิกยาแต่ห้องปิด จึงไปที่คลังสินค้า ก็พบพระเอกกำลังจัดของแทนนางเอกอยู่ เจ้าเยี่ยนกำลังโดนลูกค้าด่าว่าทำกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นรอย นางเอกผ่านมาเห็นจึงเข้าไปช่วย บอกว่ากระเป๋านี้เป็นของปลอม ช่วยให้เจ้าเยี่ยนรอดพ้นจากการถูกร้องเรียน จากนั้นก็บอกความจริงกับเจ้าเยี่ยนว่าแต่ก่อนเธอรวย ใช้แต่ของแบรนด์เนม แถมเคยเป็นคู่หมั้นของหลันเทียน แต่ตอนนี้โดนทิ้งและถังแตก เธอจริงใจที่จะคบกับเจ้าเยี่ยนจริงๆ ถ้าหล่อนยังไม่หายโกรธก็ไม่เป็นไร ลี่เป่าแกล้งปล่อยคลิประหว่างเธอกับพระเอกและผู้ชายคนอื่น แล้วแกล้งให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระเอก พูดชื่อเขาออกสื่อ เจตนาก็อยากให้เขามีข่าวเช้าถูกนักข่าวรุมถึง ที่สระว่ายน้ำวันนี้โค้ชหัวสั่งให้ทุกคนว่ายท่าผีเสื้อใต้น้ำกลั้นหายใจในระยะ 50 เมตร พระเอกว่ายถึงฝั่งอยู่คนเดียว แต่เขาก็ยังมีอาการเจ็บหน้าอก และคิดจะไปหาหมอตรวจดู เมื่อออกมาที่ล็อบบี้ของรีสอร์ทก็พบว่านักข่าวมารอเต็มไปหมด ทำให้ต้องแอบหนีไปทางด้านหลัง เจ้าเยี่ยนขอคืนดีกับนางเอก ด้วยการชวนไปสวนน้ำในวันหยุดด้วยกัน เลยบังเอิญเจอเขาในสวนรีสอร์ท พระเอกให้กำลังใจนางเอก ว่าอย่าไปคิดว่าคนอื่นจะคิดกับเธอยังไง อยากทำอะไรก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการดีกว่า จะชอบหลันเทียนก็ชอบไป จะเกลียดก็เกลียดให้สุด แล้ว EP ที่ 6 ก็จบลง ติดตาม Mr.Swimmer ศึกวัดใจนายฉลาม EP ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ